ลองดู
โอ้โห เต่าเยอะแยะเลย
ดู
ค่ะ โอ้โห มีกี่ตัวนับดูสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด
โอ้โห เก่งจัง
เอ็มนะดู
ใครใครเป็นคนเอามาคะนี่
เอ๊ะตาจิม
พ่อจ๋าเหรอ พ่อจ๋าเอมเหรอ โห เอมนับดูมีกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อือหือ นับดูมีเต่ากี่ตัว
แปดเก้าสิบตัวน้อยตัวน้อยตัวใหญ่
ตัวน้อยตัวน้อย
นั่นไงตัวใหญ่
ตาจิมเลี้ยงเต่าเหรอ โอเค
ดูตอนนั้นมันคือเหลืองนี่ก็เป็นคือเหลืองนะนอนอยู่
อือฮึ ค่ะ เยอะมากเลย ไหนน้องปิ่นนับสิ
หนึ่งสองเอ้ย
สอง
<laughs> กลัวไหมคะ
ตก
สาม
ตกใจ
ตกใจเหรอ น้องเอมนับ
ห้า
ตกใจแบบนี้เลย
สี่ห้าหกแปดเก้าสิบ
ตกใจ
โอเค
ว่ามันกัดนะวะโตแต่ตัวน้อยอิ่มแล้ว
ค่ะ
มันกินผักบุ้งหมดแล้วแล้วมันก็กินน้ำใช่ไหมนี่เลย
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่เจ็ม
หกแปดเก้าสิบ
ดู ตัวใหญ่เยอะ
หนึ่งสองสาม
ยาตีด
สี่ห้าหกแปดเก้าสิบ